อยากจะฉันดูดี แต่ไม่ต้องไป wanna be อยากจะเป็นเหมือนเธอ I see แต่ทำไมเธอเลือกที่นี่ มันมีฉันคนหนึ่งจะคลาดหัวใจให้เธอพร้อมกันแต่ฉันจะขอโอกาสช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Always 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอ on the way ช่วยใจแค่นั้นให้ฉันได้เปล่า เธอถ้าจะไม่ on the way เดี๋ยวฉันเราไปส่งให้นะความรักความไม่แก้ปัญหาให้วิธีที่อยู่กันจะมาจะฉันได้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอแม้ให้ฉันได้เปล่า ช่วยใจแค่นั้นให้ฉันได้เปล่า สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ จบไปแล้วหนึ่งเพลง วันนี้เนี่ยเจมีไนน์โฟร์ทเนี่ยมา3เพลง เพลงต่อไปเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะรอเหมือนกัน เป็นเพลงที่เพิ่งออกมาเลย เป็นเพลงรักโรแมนติกโรแมนติกหน่อยๆตอนนี้เขากำลังซับหน้าอยู่ถ่วงเวลาให้ พร้อมยังเพื่อน
โยโยเยเยพอแล้วจ้า
โอเคครับ เดี๋ยวไปพบกับเจมีไนน์
สวัสดีครับทุกคนครับ มา one two three Happy สงกรานต์ Day นะครับทุกคนสำหรับเพลงนี้เพลงรัก ถ้าใครร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะครับ หยุดได้ไหมฉันไม่แค่เราได้ไหมหากว่าฉันลืมไม่ได้ นี่ก็ขอไปตะลืมให้เธอแล้วกันอ้าว อยากจะขอเธอเธอแปลกไปฉันรักเธอแล้วเธอก็มีเสียงเพลงไม่ยอมยอมแน่เรื่องจริงจะให้ฉันรีบไปไหนปะ One, two, three, step. ใครคนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอนั้นรักกันรักแล้วไม่ยอมฉันก็เอ็นดูต้องเป็นฉันลายรักคุณก็แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจมันลอยและลอยอยากจะตายที่ปากเและเธอจะรักฉันได้ หรือเปล่า ขอบคุณมากครับ แต่ยังไม่หมดอย่างแน่นอน เอาเพลงนึงมาฝากนะครับ พร้อมกับโฟร์ทเลย วันนี้เราร้องเพลงอะไรกันครับโฟร์
อ่าครับ
โย
ใช่ใช่
ข้างนี้แตก
อ๋อเหรอ
อ่ะ ไป
จะฟัง
ขอเธอแค่ฟังฉัน เธอจะรู้สึกหวั่นไหว เมื่อใกล้ฉันฉันขอช่วยให้เห็นสักครั้ง
ปีใหม่ปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญขอให้มีความสุขมากๆข้อสุดท้ายแล้วช่วยร้องกันได้ไหม มา
เธอจะรู้สึกหวั่นไหว
ก็
อยู่ใกล้ใจร้ายช่วยแค่
อย่า อายให้ฉันหน่อย
ขอบคุณมากครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับเจมีไนน์โฟร์
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีอีกครั้งครับคุณ
สวัสดีทีครับ
ไม่ได้เลย
โอ้โห
เราเริ่มทักทายกันตั้งแต่ม่วนเลยดีไหมฮะ
ฝั่งโน้นไหม ได้เลย
ตั้งแต่ทีมม่วนเลย
ทีมม่วนฮะ
ทีมม่วน
นี่ไปทางซ้ายเลยฮะซ้ายเลย
อ๋อเหรอครับม่วนโอเค
สวัสดีครับทีมม่วน
ม่วนม่วนอยู่ตรงนี้ม่วนอยู่ตรงนี้ม่วน
ทีมม่วนนี่ก็คือภาคอีสานนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องถามว่าม่วนอยู่บอ
เออเป็นไงล่ะ
แปลว่าสนุกหรือเปล่า
สนุกหรือเปล่า ทีมม้วนทีมม้วนส่งเสียงให้หน่อยแล้ว มาแบบใกล้ๆเจมีไนน์และโฟร์ทเลยนะ ไม่วางโทรศัพท์กันเลยนะจ๊ะ หนุกมาสู่ทีมหนุก
ครับทีมหนุกอยู่ไหน
หนุกอยู่ตรงนี้จ้ะ
ทีมหนุกอยู่ไหนส่งเสียงได้แล้ว
โอ้โห
ทีมหนุก
อันนี้ทีมหนุก
อันนี้ทีมหนุก
ทีมหนุกก็จะมีพี่ข้างหน้านี้ที่ชอบคุยกันเองระหว่างงานก็จะชอบคุยกันไม่สนใจงาน
คุยกันเอง อ๋อสงสัยเขาเมา เรื่องใครอยู่
อ่า
ติดเมาส์
เมาเรื่องผมมะเนี่ย ไม่มีหรอก
อ่า
ม่วนหนุกสุขอันนี้ทีมสุขอันนี้เป็นทีมสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆทาง
โอ้ทีมสุข
King Power รางน้ำฮะ
สุขเลยนั่งกันอยู่
อ่า
โอเค
ทีมสุขฮะส่งเสียงให้เจมีไนน์โฟร์ทหน่อยฮะ
ครับผม อ๋อ
โอ้โห
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับคลีนสุดครับผม
ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนเดี๋ยวพี่จะยืนไกลๆและให้สองคนโพสท่าให้เต็มที่
อ๋อ
โอเคไหม
อ๋ออันนี้คือ
สื่อมวลชนเตรียมกล้องสื่อมวลชนเตรียมกล้องโอเคโอเคโพสเดี๋ยวพี่ให้โพสท่ากับสื่อมวลชนโอเค
โอเค
สื่อมวลชนเอากี่ช็อตฮะเอากี่ช็อต3ช็อตช็อตแรกขอช็อตที่1ช็อตที่1สำหรับสื่อมวลชน ช็อตที่2สำหรับสื่อมวลชนฮะ ช็อตที่2
เขินเหมือนกันนะเนี่ย
คุณ คิดท่าเลย
อ่า
ช็อตที่2
เคนี่ King Power
ช็อตที่2ช็อตที่3สำหรับสื่อมวลชนฮะช็อตที่3
ช็อตที่3
ช็อตที่3นี่แป๊บนึงนะอันนี้
อันนี้คือท่าอะไรอ่ะ
ลงกระยาง
ต้อง ลงสื่อไหนฮะท่านี้
อันนี้ลงได้ทุกสื่อครับ
อ๋อ
ช็อตที่4 ช็อตที่ 4ช็อตที่4ให้กับสื่อมวลชน
ช็อตที่ 4 นี่เราจะมีกี่ช็อตกันครับเนี่ย
เรามีทั้งหมด100ช็อตฮะ
100ช็อตโอเคทุกคนรอกันได้ไหมครับ
ช็อตที่สี่
ไม่อยากไปฟังคนอื่นแล้วเหรอ
อ่า
อ่ะช็อต สุดท้ายช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้าย
mini heart mini heart
สื่อมวลชนได้ภาพแล้วเรียบร้อยวันนี้
ได้ภาพแล้วนะครับสื่อมวลชน
ได้ภาพแล้ว
ได้ภาพแล้ว
ม่วนหนุกสุข
สุข
คัด
คัก คักมาคักเลยนี่มาเลยฮะมาเลยมาเลย
คัดแล้ว โอ้โห
โอ้
หนาแน่นนะคน
ไล่มา สวัสดีครับ ม่วนหนุกสุข ม่วนหนุกสุข
สุกแล้วทำไมไม่เสาไม่ใช่
เป็น อันนั้นมันวัน
อ๋อ
คุณฮะมันจะผิดคอนเซปต์งานฮะ ม่วนหนุกสุขคักถูกแล้วถ้าม่วนหนุกสุขเสาร์ผิดคอนเซปต์งาน
บุญสุขครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่กันแบบว่ามีความสุขกับแฟนๆที่นี่ King Power รางน้ำแบบนี้แบบว่า
ครับ
joy ๆม่วนฉ่ำกันตลอดเวลาเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอ่ะ
ครับ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยอ่ะเมลอน
มันคืออะไรอ่ะผมอยากรู้ว่า
มันคือเพลงไง
นี่
เขาพูดอะไรเขาแต่งตัวแล้ว
เพลงโหคุณไม่รู้จักได้ไงเขารู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองใช่ป่ะ
อ๋อ
หรอ
เออ
สอนเจมเร็ว
ยัง
นี่
สอน
ไงสิ
คุณทราบง่ายๆเลยเมื่อกี้พี่เขาสอนมาอีกทีนึง
เจม
อ่ะยังไง
นี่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 
ทำท่าเป็นเลขบวก
นี่ นี่
พี่นุ้ยขอเพลงหน่อย
อุลตร้าแมนเหรอ
เมลอน
ทำตามทำตาม
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไอ้เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไอ้หมุนหมุนเมลอนอีเมลอนเมลอน
เนี่ยเราก็เลย โอ้
มาดูฮิปฮอปเหมือนกันนะ
เลย
อะไร
มาดูฮิปฮอป
ไอ้
เอ้ยโถก็เต้นได้นี่
เออ
เอาแล้วได้
ได้เลยเดี๋ยวไปล่อนลงยูไอเขาเรียกว่าอะไร TikTok เลย
เราไปร่อน
ใช่
ใช่ไหมใช่ป่ะติ๊กมันคือ TikTok ใช่ไหมครับ
และอยากเต้นพร้อมกันดีกว่าช่วงนี้อากาศก็หน้าร้อนนะเนาะเมษาหน้าร้อนอยากรู้ว่าทั้งสองคนมีวิธีการยังไงที่เราจะคลายร้อนให้ม่วนหนุกสุข
ครับ ครับ ครับ
คักได้
เออ
<laughs> ก็ลืมบ้างเลยบ้าง
<laughs> ม่วนหนุกสุขครับ มีวิธีคลายร้อนยังไงเหรอครับ
ใช่ฮะ
เล่นสงกรานต์กับคนที่ชอบครับ
อุ้ย
อ่ะ
ถึงว่า
ไม่ผมอันนี้รู้ว่าเออเล่นสงกรานต์กับคนที่เล่นสงกรานต์เนี่ยมันจะคลายร้อนเพราะว่าโดนสาดน้ำแต่ว่าเล่นกับคนที่ชอบเนี่ยมันช่วยในการคลายร้อนยังไงอยากรู้
เออ
เช่วยยังไง
คุณรู้หรือเปล่า ว่าเนี่ยมันหน้าร้อน
ว่า
อ่า
แต่ว่าทุกคนน่ะน่ารัก
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เล่นกับทุกคนเลยชอบทุกคนเลย
แต่ว่าผมเห็นตรงข้ามไง
ยังไงฮะ
ยังไง
พอเวลาเล่นกับคนที่ชอบอ่ะมันจะรู้สึก ฮอตอ่ะพี่
มันจะยิ่งร้อนขึ้น
อ๋อมันจะยิ่ง
เออ
เหรอ
ร้อน
มันก็เลยเออมันเป็นอันตรายเหมือนกันนะทุกคนอ่ะเอออย่าไปเล่น
คุณก็เลยต้องเล่นกับคนที่ไม่ชอบ
เออ
คุณต้องสาดน้ำคนที่ไม่ชอบใช่ไหม
<laughs> หยอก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 อ่า
อ๋อ
เอายังไงดีเรื่องนี้
อันนี้
พี่ต้องสรุปเรื่องนี้ยังไงดี
อันนี้ข้ามข้ามข้าม
ข้ามไปเลย
เออไม่หาข้าม
ข้ามไปเลยเอายังไงดีบอกเทคนิคสักเทคนิคหนึ่งดีกว่า
ครับ
ถ้าบอกว่าเล่นสงกรานต์คนที่ชอบแสดงว่าวันนี้ทุกคนก็ประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าทุกคนได้มาอยู่ในเทศกาลสงกรานต์กับเจมีไนน์โฟร์ทใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่ก็
ใช่เลย
อีกวิธีหนึ่งครับง่ายมากเลยทุกคนลองกลับหลังหันไปมองตรงนู้น
ยังไงฮะ ยังไงฮะ
ไม่ร้อนเลยเดินเข้าไป
เดินเข้าไปฮะคิงพาวเวอร์รางน้ำ
ใช่เดินเข้าไปช้อปปิ้งครับไปกินอาหารอร่อยอร่อย
นี่หายร้อน
หาย
หายร้อน
ทันที
ร้อนหายเครียดทันทีฮะ
ทันที
สบายเลย
แต่จะร้อนเงินแทน
ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าสินค้าปลอดภาษีอยู่แล้ว
โอ้แน่นอน
สุดยอด เอาล่ะเอาล่ะ
ครับ
วันนี้ฮะอยากให้ทั้งสองคนช่วยนิดนึงได้ไหมเพราะว่างานของเรา
ช่วยอะไรครับ
ครับ
ยังเหลืออีก3วัน วันนี้13ใช่ไหม14 15 16งานยาวไปจนถึงวันที่16เมษายนเลยนะครับถ้าทั้งสองคนพูดเชิญชวนแฟนๆบอกว่าให้มางานของเราทุกวันเขาจะมา
อ่ะ อุ้ยจริงเหรอครับ
เรื่องจริงฮะ
มาไหมจ๊ะ เออโอเค
ใช่เพราะว่า line up วันต่อไปก็น่าสนใจเห็นบอกว่ามีภูวินใช่ไหมครับ
งั้นงาน
ใช่
ปอนมาด้วย
เอาภูวินมาด้วยเหรอ
ใช่
โอ้
มีทุกวันเลยแล้วก็มีแห่ขบวนทุกวันเลยครับผมก็
ใคร ภูวินมาทุกวันเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าขบวนอ่ะมี
อ๋ออ๋อ
ถึง16ใช่ไหมครับ 16
ใช่
อ่า
เมษายนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมภูวินมาทุกวันคุณอิจฉาเพื่อนเหรอ
อ่ะ
คุณ
ไม่ใช่
ทำไมคุณถามแบบนั้นน่ะ
ก็รู้เออก็เดี๋ยวพาไปก็ได้ถ้าอยากเล่นน้ำเออ
ไม่ ผม
ก็ใจเย็นๆเออ ใช่ไหมมันต้องมันร้อนใช่ไหมมันต้องไปเล่นกับคนที่ชอบใช่ไหม
เออ
เออ หยอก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 
เอาอย่างนี้
จ๋า
มีเอิร์ธมิกวัน
เออมิก
ที่
ใช่
14 พรุ่งนี้เอิร์ธมิกวันที่ 15 ปอนภูวิน
ใช่
วันที่ 16 จุงดัง
อ่า
โอ้
โอ้
นี่เลย
ยกเข้ามาทั้งค่าย
สำหรับใครอยากเห็นศิลปินที่คุณชอบล่อนเมลอนนะก็สามารถไปขอกันได้
หมายความว่าเพื่อนคุณทั้งหมดอีก 6 คนมาก็จะเมลอนเหรอ
ต้องเมลอนบนเวทีตรงนี้พี่นุ้ยไปที่ตรงนั้นไหม
คุณจะโยนให้เขาแล้วเหรอ
ต้องเมลอนทุกคนไหม
เมลอนทุกคนโอเค
แล้วคุณได้สอนศิลปินคนถัดไปที่จะขึ้นหรือยังเจมส์ซาเตอร์
เฮ้ย
คุณสอนเมลอนเขาหรือยัง
เดี๋ยวพี่เขามาแนวหล่อไงเดี๋ยวเขา
หรอ
จะเต้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไง
เขาจะเต้นไหมคิดว่าเขาจะเต้นไหม
อ่าดีมาก
เดี๋ยวฝากสองคนไปฝากไปบอกเขาสักนิดหนึ่งนะฮะสอนเมลอนให้เขาหน่อย
ได้ ได้ครับ
ครับครับ
ครับ โอเคสุดท้ายแล้วฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยฮะทั้งสองคนครับ
ได้เลยครับก็ฝากด้วยนะครับงานสงกรานต์ที่ King Power นะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆอภิมหาสงครามไปเลยครับเฮ้ยสงกรานต์ครับก็อยากให้ทุกคน
อภิมหาสงกรานต์รางน้ำ
อภิมหาสงกรานต์อภิมหาสงกรานต์ใช่ก็จะมีหลายๆร้านร้านค้าร้านอาหารอะไรให้ทุกคนไปลองชิมกันนะครับก็ มาสนุกกันได้ครับถึงวันที่16เลยครับครับ
ครับผมแต่ตามเจมีไนน์เลยครับก็ มีกิจกรรมให้หลายทางไม่ใช่กิจกรรมมีหลายอย่างให้กินแล้วก็มีหลายอย่างให้ช็อปเลยครับก็ขอให้มีความสุขวันสงกรานต์นะครับผมครับผม
มีความสุขในวันสงกรานต์ฮะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไอ้ไอ้ไอ้เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไอ้ไอ้ไอ้เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยไอ้ไอ้ไอ้
ล่อนกลับแล้วบ๊ายบาย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเจมีไนน์โฟร์ทนะปรบมือหน่อยครับ